สอง
ห้อยแหงมันโลนเด้
ก็อลังการอยู่เด้เนาะอ้ายเนาะ
โตกันแหงเขามา
ฮะ
ก็อลังการอยู่เด้เนาะ
หอมที่ใบโลนเด้โต
จักปีแล้วนี่
สองปีแล้ว
พ่อว่าซั่นแหละเพิ่นว่าเฮ้ยเผาบ้านเพิ่นสิวว่าซั่น
ซื้อสองปีซื้อ เป็นของขวัญให้ลูก
แกมาเลยแล้วสอน
เออ
อืม
เลยไปสิบ่ทันโลน
ที่ว่าสิให้อั่นเดี๋ยวนี้คือสิให้พวกยายมาอยู่แม่นบ่
ก็ว่าสิให้ยายให้นักดนตรีนางรำมาอยู่ก่อน
ให้ยาย
มันก็กว้างดีแหละเนาะอ้ายมักแบบโปร่งๆอะนะ
ก็คือ มันก็โล่งดีอยู่เดะยายว่ามันมันสวยงามเลยล่ะ
เอาบ่ทันได้สร้างว่าสิสร้างแดงมาเฮ็ดอยู่
แต่ว่ายายยายเกรงใจยาย อย่าเพิ่งมาอยู่ได้บ่ยายไปเช่าข้างนอกอยู่ก็ได้
อุ๊ยไปหาเช่าหยังมันเสียเงินมาอยู่เนี่ยโล่งสบายแท้มีร่มมีหยังพร้อม
ต้องเอาหยังมาบ่
เอาของเขาย้ายมาเลยให้อยู่ช่วงนี้ให้อยู่ฟรีไปก่อนนั่นแหละบ่ยากดอกลูกน้องเรา
ให้อยู่ฟรีไว้ก่อน
ไปเบิ่งข้างในบ่ล่ะ
ติดแอร์ก็ได้เนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง
สร้างแดนฟังแน่ว่า
เดี๋ยวเบิ่งตรงไอ้ตรงนี้ก่อน
ถ้าเหล็ก
อ้ายว่าตรงนี้มัน
เรียก
มันเป็นห้องรับแขกได้อะนะผู้ชม
มันโล่งดีอยู่เด้
โอ้นี่แหละเยร่ม
แต่ว่ายายว่ายายเกรงใจยายไปอยู่ข้างนอกดีกว่า
บ่ต้องอยู่ดอกสิไปเช่าให้เสียเงินเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ก็มานี่ก็
ช่วงหลัง
ยายว่าเสียเงินดีกว่าเสียความรู้สึกเด้
ด้านหลังใกล้ๆด้านหลัง
อ๋อนี่บ่ ช่วงนี้ก็เป็นหม้องห้องรับแขกหม้องรับแขกห้องนี้ไปด้านหลังนี่ก็สิเป็นแบบ
จ้ะ
สิต่อเหล็กออกมา ต่อเหล็กขึ้นมาแล้วมุ่งมาว่า
มุงมุงมันเถิบเลยมั้ย
มุ่งมาเป็นหม้องอยู่นี่เลยได้กว้างเลย
อย่างแล้ว
สิกว้างเลย
นี่มาก็ช่วยกันตัดกันหยังนี่พ่อเพิ่นก็นี่ล่ะ ช่วยดูแลกัน
แล้วก็ยายจะขึ้นชั้นสองไปยังไงบัดนี้สมมติว่า
บันไดน่ะหามาซื้อซื้อมาเอาเพราะว่ามันบ่
เอาบันไดลิงบ่มาพาดเอา
บันไดเรื่องมาพาดขึ้นเอาอ้าย ยายว่าอ้ายว่า
อ๋อมันยังเทปเพราะว่าย่านโจรขโมยมาเขาขึ้นบันไดแล้วเขาก็ดึงบันไดไปทั้งเทิง
แม่นนี่ล่ะ
อ๋อ
ง่ายก็ บ้านใหม่เด้อนี่เอี่ยมเลย
อันนี้สวิตช์ยัง ใช้แอร์อยู่ใช้แอร์ตัวใด เราเตอร์
แต่ว่าเป็นตาซักจิตเด้
อันนี้แอร์
ที่ต้นโพธิ์ไส้พร้อมเด้
อันนี้หลายอย่างหลายอย่าง
มีแอร์พร้อม
ใช่
นี่ ศักดิ์สิทธิ์พร้อมหลังบ้านมีต้นโพธิ์ต้นไทร
ต้นโพธิ์ไส้พร้อมเป็นอยู่ดี
อ๋อเป็นร่มโพร่มไทรอีก
โอ้ยจะอยู่ดีมีสุขเด้นี่
ด้วยเหรออยู่นี่
จะมีโชค
งามนี่ถึงมาเลย
อ๋อที่ถือเลขหลายๆนี่คืออยู่นี่แม่นบ่
นี่แหละนี่
รองว่ามีโชคลาภเลยมันอยู่นี่
แม่นมันอยู่มันเย็น
น้องเย็นพร้อมกับนี่
มันก็ธรรมชาติดีเด้เนาะ
เจ้าที่เจ้าทานเป็น
อาจสิมีงูมีสิเสียบมีแมงงอดจังซี่ไหม
ที่ให้โชค ตรงนี้น้ำสาดเนาะ
ต้องมีน้ำสาดพร้อม
บ่พัง
ไหลยางล่างหมดเลย
เออเออ
อืม นี่เคลียร์พื้นที่ไว้ยายจะมามาวันไหนน่ะ
เดี๋ยวขาดครับ
ยาย
นี่ก็กางกางเต็นท์นอนเลย
นะ
กางเต็นท์นอนเลยก็ได้ยาย
โอ้ยมันก็สิบ่ได้นอนแล้วเนาะ
เป็นหยัง
นอนเต็นท์
ก็เต็น
เอาเต็นท์กลางกันบ่เออมุกดิคมเด้นอนเต็นท์ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยเบิ่งพอ
บ่แต่ว่ายายว่ายายยายขออยู่ข้างนอกคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ยไปหาอยู่ก็ขออ้างกันอยู่ซี่ล่ะ
มัน
มันบ้านเฮาเองมันหม้องเฮาเอง
มันมันก็โปร่งดีอยู่มันก็คือบรรยากาศก็ร่มรื่นก็โปร่งแบบ
ถ่ายเบิ่งติล่ะตากล้องถ่ายเบิ่งเนี่ย
มันก็
แกผู้เด็ก
มันก็โปร่งก็โล่งดีอยู่ แต่ว่ายายว่ามันโปร่งโพดนั่นนะ
เออ
โปร่งบ่ โล่งโปร่งสบายนี่
เออลมร่องดีนะยาย
นี่ รายการนี้เลยนี่หมอมือกล้องหมอเข็มกับมาอยู่น้ำโตก็ได้นี่
เต้นมากลางได้หรอ
ฮะ
เต้นมากลางนอน
โอ้ย
ยายว่าเฮาอยู่ข้างนอกคือเก่านั่นล่ะ
บ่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 มาโลดจะได้ซอยกันดูแล
เกรงใจเพิ่นไหมเกรงใจเจ้าของบ้านเพิ่นไหม
ฮะ
เกรงใจเจ้าของบ้าน
บ่ต้องเกรงใจนี่ก็มาอยู่กันโลดนี่
เออแต่มันก็โล่งดีนะนาย
ส่วนนางหลอกนางล่ำมาอยู่
โอ้
เอาเสียมมานำ
มันโล่ง
มาไว้หยังเสียม
เอา
อ๋อ
โอ้แมน คืออย่างนี้ครับบ้านเนี่ยซื้อไว้เมื่อสองปีแล้วว่าสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดรีโนเวทตะกอนมันก็เป็นตะกอนนี่มันก็เป็นบ้านปกติงามๆเลยแหละก็เลยว่าตั้งใจสิเฮ็ดใหม่ก็เลย
จ้า
อ่ามาม้างออกม้างออกเสร็จปุ๊บก็ยังบ่ได้เฮ็ดใหม่สองปีแล้วก็สิเริ่มเฮ็ดแล้ว หม้องนี้ก็อยู่ซอยหนึ่ง สิเฮ็ดใหม่
สิปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไหม
แม่น
ใส่โครงเก่าบ่หรือจั่งใด
ตอนแรกว่าสิใส่โครงไก่แต่ว่าอาจบ่มักกิน
นี่ ดีเลยตรงใจตรงใจเลยอันนี้ตรงใจ
บ่ยากหรอกอันนั้นอันนั้นเป็นรายละเอียด
ก็คือสิเฮ็ดใหม่ว่าซั่นเถาะคุณสิเฮ็ดใหม่
ก็ช่วงนี้ก็ช่วงรีโนเวทเนี่ยมาอยู่กันบ่
ยายว่ารีโนเวทแล้วซะจั่งมาอยู่
ฮะ
รีโนเวทแล้วซะก่อน
อยู่ก่อนซอยสร้างซอยหยังเขาเฮ็ด
อยู่ก่อน
อืม
มันเป็นตาบ่ล่ะ
จ้า เป็นตามันเป็นแหจะมาเป็นได
อืมมันคนละตา
มันกกกระโดนมองต้องมองไกลต้นกระโดนนี่นี่ นี่แหละ เอา
วันนี้ต้นกระโดนเหรอครับ
ใช่ไม่โดนมีกัด
ต้น ฮะ
อืมนี่ก็ กระโดน
นี่ตอนแรกว่าสิให้มาเฮ็ดอันนี้ให้เด้เนี่ยมันมันมันเบิดแล้ว
ก็คือว่าสิปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไหม
มันเหนียวสงสัยเขาเขาดันมามั้งถึงบ้านเขากัน
อันนี้พื้นที่จักไรนี่จ้ะ
หืม
พื้นที่จักตารางว่า
พื้นที่บ่อะไรก็โชค
โอ้ ดึงเอาพี่น้องคนหลังครัวคุณอีกกับอุปการะคุณอยากให้มาอยู่บ้านเพิ่นว่าเอ้ยมาอยู่นี่ล่ะบ่ต้องเช่าข้างนอกดอกมันเปลืองเงิน
เอาอย่าไปคิดอย่าไปคิดร้ายพี่น้องกัน
เพราะเพราะว่าท่าน แล้วก็ว่า <laughs> มาอยู่บ้านอ้ายโลดมาอยู่บ้านอ้ายโลดมันบ่ต้องเช่าข้างนอกอยู่ดอกมันมันเสียเงินนู่นนั่นนี่มันมาอยู่บ้านอ้ายบ้านอ้าย ยายก็เลยว่ามักโล่งๆเด้อยายบ่มักแบบที่อึดอัดว่าซั่นว่า
ฮะ
มันเดะล่ะโล่งอีหลีบ่มีฮอดหลังคาแหม
น้ำมันใส่ได้บ่ได้แต่ว่าให้บอกเขาเปิดก่อน
โอ้
น้ำน้ำปวกมันบ่มีเลย
พี่น้องว่าจั่งใดสิเกรงใจอ้ายเลาดีหรือว่าสิ
เออเปิดบ่ได้เห็นบ่
เออบ้านมันบ้านมันบ่อึดอัดดอกแต่ว่าคันยายอยู่
เออเขาบอกเขาว่า เปิดดู
ยายอาจสิอึดอัด
แต่ยายว่าโล่งไหมล่ะ
มันก็โล่งอยู่เดะล่ะ
ผมก็ว่าโล่งนะ
อ่าเขาไฟ
โล่งเลยโล่งแบบบ่มีหยังเลยแหละ
แต่ก็ประหยัดนะยายที่เราอยู่กันก็
ฮะ
ฝนก็ตก
เดือนละหกเจ็ดพันเลยนะ
โอ้มันก็ประหยัดอยู่
ประหยัดไปหกเจ็ดพันเลยนะยาย
นี่ปรับไม่ได้พื้นตรงนี้
นั่นเห็นไหมปรับพื้นให้เราด้วย
ปรับ
สิปรับพื้นแล้ว
ทุกอย่างไปเลย
อืม
สิปรับให้มันเตี้ยลงบ่
ฮะ เอาขึ้นอีก
อ๋อ
เอาพื้นขึ้นเป็นชั้นคนเลย
อ๋อเอาเอาขึ้นให้อันนั้นเป็นชั้นหนึ่งไปเลย
ย่านน้ำท่วมเอาขึ้นมานี่
อืม
อ๋อ
คือหม้องนี้บ่มีแล้วข้างล่างนี่บ่มีแล้ว
คือสิเฮ็ดสิเฮ็ดเป็นบ้านชั้นเดียวนะชั้นเดียวก็คือ เอาที่ดินขึ้นมาพี่เหลือแต่ชั้นสองเป็นชั้นเดียว
อันนี้คือเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ว่าอันนี้ยกขึ้นมาพี่
ครับ เสียวดินสิยกดินขึ้นเหลือให้เหลือชั้นเดียว
เบิ่งแล้วมันการออกแบบจังใด คือบ่แม่นบ้านของชั้นแล้ว
เป็นบ้านชั้นเดียวก็ได้แต่ว่าคิดไปคิดมามันสิสูงโพดบ่ก็เลยว่าเสียวลงมาใช่ไหม
เป็นบ้านชั้นเดียว ก็สิคือบ่ตัดอันเทิงออกแล้วมาเอาข้างล่าง
ว่าสิเอา คิดมากก็คิดว่าสิเอาพื้นไปขึ้นเทิงเป็นพื้นอยู่พุ่นล่ะบางนี่เป็นชั้นสองชั้นหนึ่งอยู่พุ่นนะมันก็สิยาก
คือบ่ตัดชั้นสองแล้วเอาอันนี้เป็นชั้นเดียว
หืม ยังไงวะ
มันสิบ่ง่ายกว่าบ่
ชั้นสองโอ้ยยากอันนั้นยากเสียดายเสียดาย
อันยากอ๋อสิเอาเอาดินนี่ขึ้นไปที่
เอาดินขึ้นไปเทิงพุ่นเป็นหลังคาเลย
หืม
เป็นชั้นหนึ่งอยู่พุ่นชั้นสองอยู่นี่
ชั้นหนึ่งอยู่ข้างเทิงชั้นสองอยู่ข้างล่าง
อ่า แม่น
อืมไปสิอยู่ก็อยู่เด้อ ยายว่า
เฮ้ยประหยัดไปต้องเดือนละหกพันเลยนะยาย
มันมันแปลกตั้งแต่การออกแบบบ้านแล้วชั้นหนึ่งสิเฮ็ดเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ตอนนี้เป็นสองชั้นอยู่
อ่า
บ่ตัดชั้นเทิงออกแต่สิเอาชั้นล่างขึ้นไปเทิง
หืม
โอ้ย
โอเคโอเค
สรุปจะมาไหมเนี่ย
พี่น้องว่า ฮะ
สรุปมาไหม
อ่ะพี่น้องคอมเมนต์กันกันแล้วว่าเป็นตาอยู่เป็นตามาบ่ซั่นดอก
อยากอยากให้ยายมาเปล่าอะไรประมาณนี้
ยายแล้วก็หวังดีนั่นล่ะ
นี่มันกับโล่งๆมานั่งกินหยังกันได้เด้หม่องถ่ายคอนเทนต์ในเบิดเด้นี่
อืม
นี่ไป
นี่
มันนั่นนี่
โอ้โล่งดูนู่นคุณพ่อคุณพ่อตัดให้เรียบร้อยเลย
อืม
บ้านโปร่งโล่งสบาย
บ้านโป่งที่ไหนกรุงเทพ
โอ้ บ้านโป่ง
บ้านโป่งราชบุรีตัว บ้านหินเหล็กไฟตัวนั้น
บ้านอย่างนี้บ้านหินเหล็กไฟ
บ้านโป่ง
โอ้
อ่าโอเคโจ้ลาท่านผู้ชม
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ
โอเค
มาเยี่ยมบ้านหัวหน้าเอียดเนาะเพิ่นให้มาอยู่ว่าซั่นว่า จังใดก็พี่น้องก็ฝากเบิ่งในเด้อว่ายายสมควรมาอยู่หรือบ่มาอยู่จังใดก็ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไอ้ช่องคนหลังครัวกับยายโจนำสำหรับมื้อนี้
เอาอะไรเอาเก้าหรือสิบ
สวัสดีค่ะ
เก้าหรือสิบกดตัว อืมแม่นบ่
มันห่างอยู่เด้